อำเภอบึงบูรพ์ประจำปี 2567 ณ บัดนี้ครับ
และในโอกาสนี้ขอโอกาสได้เรียนเชิญท่านนายอำเภอบึงบูรพ์ได้มอบของที่ระลึกให้กับท่านผู้ราชการจังหวัด และท่านประธานคณะกรรมการพัฒนาสตรีอำเภอบึงบูรพ์ ได้มอบของที่ระลึกให้กับท่าน ผู้ราชการจังหวัดศรีสะเกษประธานในพิธีในครั้งนี้
มันก็ไม่สวยมาเหมือนยังขึ้น ก็จิเว้าดังเด้
แล้วหลังจากนั้น ท่านผู้ราชการจังหวัดศรีสะเกษก็จะได้ลงมานั่งประจำที่เพื่อที่จะดูการรำเฉลิมฉลอง ให้กับ กุ้มข้าวใหญ่ ในงานประเพณีบุญกุ้มข้าวใหญ่ผ้าไหมบึงบูรพ์ปี 2567 ในครั้งนี้